สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่ปอยเปตนะครับ อยู่ในพื้นที่ของคาสิโนคาวนะครับ อยู่บนตึกไฮเทคชั้น 6 นะครับ วันนี้ผมจะพามาชม officeforent กันนะครับ ห้องที่เห็นนี้คือห้อง A603 นะครับ ขนาด 85 ตารางเมตร อยู่ชั้น 6 เป็นห้องว่างกั้นเป็นสัดเป็นส่วนเรียบร้อย มีห้องน้ำในตัว 2 ห้องครับ ห้องน้ำสามารถอาบน้ำได้ มีปลั๊กต่อด้านข้าง สามารถเอาโต๊ะวางทำงานได้เลยครับ ห้องนี้จัดว่าพรีเมียมที่สุดบนตึกนะครับ วิวด้านหลังติดคาสิโนทรอปิคาน่านะครับ ส่วนตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ ซึ่งมีซิงค์ล้างจาน ไว้สำหรับทำความสะอาด ช้อนถ้วยจานนะครับ น้ำไหลแรงครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหลายห้องจะไม่มีห้องน้ำในห้องนะครับ ห้องนี้พิเศษครับ วิวด้านหลังติดคาสิโนทรอปิคาน่าครับ บรรยากาศดี เหมาะสำหรับผู้ที่มีพนักงานเยอะนะครับ หรือทำงานส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งกั้นเป็นห้องนอนยังได้เลยครับ เพราะราคาห้องพักที่นี่ค่อนข้างสูงนะครับ สุดท้ายก็แล้วแต่ลูกค้าจะตัดสินใจนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ที่ ID Line ด้านบนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนใจนะครับและเข้ามาดู หวังว่าคลิปวิดีโอเนี้ยจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังหา officeforent อยู่นะครับ ที่เมืองปอยเปตนะครับ สนใจทักมานะครับ Click to officeforent ยินดีต้อนรับ สวัสดีครับ